จะปล่อยแล้วครับ มา แล้วชามิบอยเป็นตัวนำข้าวสวยแรงขึ้นไปเป็นตัวนำชามิบอยติดตามที่สองหนุ่มก่อสร้างที่สาม วาเลนไทน์ที่สี่แกงโฮที่ห้า คาราที่ข้าวสวยยังเป็นตัวนำชามิบอยติดตามที่สองแกงโฮที่ หนุ่มก่อสร้างที่สามแกงโฮที่สี่ ยกส่องแสงที่ห้า โค้งปลายสองออกทางตรง ข้าวสวยเอาเป็นตัวนำชามิบอยติดตามที่สองแกงโฮที่สามขาในชามิบอยเป็นตัวนำแกงโฮข้าวสวยขาในที่ข้าวสวยเป็นตัวนำแกงโฮติดตามที่สองแกงโฮรุนแรงขึ้นมาขาดาที่ชามิงบอยแรงมาตรงกลางแกงโฮแรงมาทางด้านนอกชามิงบอยแกงโฮเป็นมานำคู่กัน